เบื่อไหม เบื่อกับความระยำของคนไหม ที่เอาสัตว์มาทำมาหากิน เอาความเมตตาของคน เอามาหลอกลวงอย่างเงี้ย เหี้ยมาก เราก็เคยโอนเงินช่วยบ้างนะ ถึงแม้ว่าไม่กี่ร้อยอะไรเงี้ย แต่ว่าเสียความรู้สึกมากอะกับบางคนที่แบบว่า เลวอะเอากับสัตว์มีชีวิตไม่ว่าจะเป็นแบบ เป็นหมาเป็นแมวเป็นสัตว์อะไรก็ได้ที่เจ็บป่วยเอามาหลอกหากิน ให้คนช่วยโอนเงินไปให้เนี่ย คือมันเป็นคนได้ไงอะ มีมือมีเท้าทำไมไม่ทำมาหาแดกทำไมต้องมา ทำระยำแบบนี้ด้วย คนที่เขาช่วยอะ คือมันเสียความรู้สึกนะเว้ยแบบว่า โอนเงินไปช่วยเพราะว่าเออสงสารสัตว์ช่วยเหลือ หรือว่าบางทีให้สิ่งของไป กับพวกระยำพวกนี้มันรู้ทุกอย่างนะแต่ว่ามันไม่รู้หรอกตัวมันเองว่ามันแบบ ทำเลวทำระยำแค่ไหนมันคิดว่าสิ่งที่มันทำอะเป็นสิ่งที่ดี แล้วบางคนนะแบบ แม่งแอ๊บแบ๊วอะแบบต่อหน้าคนอื่นทำเป็นรักสัตว์นู่นนี่นู่นนั่นพอลับหลังแบบ ทารุณ ไม่ดูแลสัตว์ แต่พอถ่ายรูปรักมากรักมากรักมายแต่ลับหลังแบบ เอ้ยแต่แบบคนอื่นไม่รู้แต่ว่านรกแม่งรู้นะ เออหรือว่าบางคนอาจจะสักวันหนึ่งคนอาจจะเปิดเผย แต่เห็นแม่งคน หาแดกกับสัตว์แบบ ให้โอนเงินช่วยบัญชี ตอนนี้ ส่งโรงพยาบาลนั้นรักษาอย่างงู้นอย่างนี้ ไอ้คนส่งจริงมันก็มีนะ คนที่เขาทำดีอ่ะ ที่เขาทำดีที่เขารักสัตว์ ที่เขาช่วยจริงๆ ก็มีนะ แต่ว่าพวกระยำพวกนี้มันทำให้ คนที่เขารักสัตว์อ่ะ ที่เขามีจิตเมตตามันเสียความรู้สึกนะเว้ย เออ ไปทำหมาหาแดกอย่างอื่นเถอะ จริงๆ อย่ามาหากินกันอย่างนี้เลย ตั้งแต่ชีวิตอะไรอะโคกระบือ สารพันสัตว์อะแม่งคนที่มันมิจฉาชีพฉลาดแกมโกงมันก็คิดเรื่องเหี้ยๆได้ตลอดเวลาจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรมันก็แต่งเรื่อง ตลกตอแหลอะ เออ ความเหี้ยเนี่ยมันผ่าน DNA หรือเปล่าหรือว่าอะไร มึงสงสารสัตว์มั้งเหอะ แล้วเห็นใจคนที่เขารักสัตว์บ้าง แล้วฝากถึงบางทีแบบ อีพวกอยากจะเลี้ยงสัตว์เนี่ย อยากจะเห่อได้มาก พอเสร็จไม่มีปัญญาเลี้ยง หรือว่าเบื่อแล้ว เสร็จแล้วเป็นไงอะมีภาระสังคม เอาไปปล่อยนู่นนี่นู่นนั่น เป็นขี้ลุงขี้เลือน ทำให้คนอื่นเขาต้องแบบเดือดร้อนอะเออ มึงเริ่มปัญหาแก้ต้นต้นต้นก่อนได้ดีป่ะ ดีกว่ามานั่งแบบทำมุงทำหมันนู่นนี่นู่นนั่น มันปลายเหตุอะ เออ ถ้าไม่รักสัตว์จริงมึงอย่าเสือกมาเลี้ยงเลย แล้วก็ถ้าเงินในกระเป๋าหรือว่า ความสามารถที่จะเลี้ยงไม่พออย่ามาเลี้ยงตั้งแต่ต้นเลย เออ มึงไปซื้อตุ๊กตา ตุ๊กตุ่นอะไรมาเล่นดีกว่าป่ะ เออ กับสัตว์หนึ่งชีวิตอะ แค่นี้แหละอยากจะบอกว่า แม่งเดี๋ยวนี้คนแม่งหากินกับจิตใจของคนนี่เหี้ยนะเพราะว่าชาวพุทธอะบอกตรงๆว่า มีจิตใจเมตตาเนอะในการแบบช่วยเหลือจริงๆอะแต่ว่าคนที่เขาช่วยๆแล้วก็มารู้ที่หลังนี่มันเสียความรู้สึกว่ะบอกตรงๆ เออแต่คนมันเหี้ยนะถึงจะด่ามันไปพวกนี้นะมันก็ถ้าจับได้อย่างมากมันก็ดราม่าขอโทษแล้วเดี๋ยวมันก็ หาโอกาส หาโอกาสแต่งเรื่องใหม่ สร้างใหม่เปลี่ยนร่างใหม่ทำเฟซใหม่แล้วก็มาแอปแอใหม่แล้วก็แต่งเรื่องใหม่หลอกโอนเงินอีกพวกนี้มันเหี้ยพอมันทำแล้วมันก็วนเวียนวนเวียนชีวิตมันก็มีแต่ความจังไรอย่างนี้จริงๆ เออแล้วก็ฝากถึงคนเลี้ยงสัตว์ก็คิดให้ดีๆหน่อยแล้วกันเพราะว่า เลี้ยงสุนัขมีแต่เรื่องเลี้ยงสัตว์มันมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วอะแล้วก็ต้องมีเวลาให้บ้าง ไม่ใช่ว่าเห่อแรกๆแล้วหลังๆก็เทกระจาดไม่สนใจมันละ แล้วสุดท้ายก็โอ้โหนู่นนี่นู่นนั่นมีแต่เกิดปัญหาไอ้คนที่เขาเป็นโครงการช่วยอะไรไปเขาก็เหนื่อยเนอะ เออแล้วก็ขอบคุณบางคนที่เขาแบบสร้างมูลนิธินู่นนี่ก็ ทำอย่างโปร่งใสไปเลยอะ่ะคนแจ้งโอนยอดอะไรมาก็รู้แล้วก็รับเคสอะไรจริงจังที่เขาทำดีก็ขอบคุณเนอะแต่ฝากพวกเหี้ยๆเหอะหยุดบ้าง รู้จักบ้างเหอะนรกอะไรเป็นยังไงอย่าหาแดกกษัตริย์เลยไปหาทำอย่างอื่นเหอะหรือไม่ก็ ไปทำเหี้ยอะไรก็ได้อย่ามาทำแบบอย่างเงี้ยให้หลอกคนเขาโอนเงินน่ะ หากินกับสัตว์อย่างเงี้ยมัน มึงอายตัวเองบ้างเหอะ บ๊ายบาย